มินน้อยนะคะ
ลูกค้ารับอะไรบอกบอกพ่อค้าสิ
นี่ เสร็จแล้ว
บอกไงอันบ้านอะไรถามเขาลุงใจแล้ว
ขนมอ่ะขนมอ่ะขนมมา
อาหารมา
ป้าดาเอาอันค้านะมาเจ้าคนนี้
จ้า
นี่
แม่ค้าแม่ค้านั่งสวยๆค่ะ
เอาไปเล่นกับถุงทองเลยนะ
เสร็จแล้วสวยงามไหม อาหารหมาเปิดไม่ได้มันจะหัก อ๋อเปิดให้กินยังมานี่ เทเสไหนเอาเทเสนี่เหรอ เอาเทเสนี่เอาไว้ให้หมากิน
กล้วยอันนี้ไหวเขาก็ไม่ได้กินสไป
เออ
ฮะ
กล้วยเขียวนี่ไหวไหม เขาก็ไม่ได้กิน
ตุ่มไฟ
ไปชิเลย ก็ไหวมือนั้นก็
มันยังไม่สุก
อ๋อเก้าอี้ล้มแล้วเนี่ย ทำไมเก้าอี้มัน
กล้วยเขียวมาเด้อเขาไว้
อ๋อ
มือมันเคยไหวแหละได้สองรอบ
ถูกไหม
อันนี้นะวะ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยลุงชัยไม่รู้อยู่เนี่ยอ๋อเป็นรูปวาดภาพวาดภาพวาด ภาพวาดก็เอาไว้ตรงนี้ภาพวาด นี่ เออ เอ๊ะเอ๊ะ มันไม่ออกอ่ะ หยิบเลย
ป้าดาจะโจมไปไว้คนเดียวเอาอันนี้ไปโจมคนนั้นเด้อ
อ๋อมันไม่เป็นของจริงหรอกอ๋อลุงชัยก็งงว่าทำไมเรียกแล้วมันไม่ออกมันไม่ใช่ของจริง อืม มันเป็นของเล่น ลุงชัยก็เรียกทำไมมันไม่ออกมาสักทีโอ้ที่มันเป็นของเล่นไม่ใช่ของจริง
น่าสกูตเตอร์นะ
โอ้ลุงชัยละงงต้องนาน อืม อืม อาหารหมามีสองอันเหรอ ทำไมตรงนี้มันไม่อันนี้โคมไฟมันต้องจริงๆอะโคมไฟต้องตั้งบนโต๊ะแบบนี้ ใช่ไหม ต้นไม้ก็ต้องอันนั้นเอาต้นไม้ไว้ตรงนี้ต้นไม้ เออ แม่เหมียว
อืม
แม่เหมียวมายัง
แม่ค้าต้องนั่งสวยๆนะคะ โอ
อืม้
อืมอืมสวยจังเลย
นั่งแบบ
อื
กันพระเพียรไม่เจอสมาธิ
ม
สมาธิ
อันนี้ทำไมมันนอนล่ะมันอยากหลับบ่
เอาอย่างนี้ไหนๆก็มาแล้วเอาโดเรมอนของของป้าแตนมาเล่นด้วย
โอ้บ้าน
ป้าแตนก็มีโดเรมอนด้วยอุ้ยมีอันนี้ด้วยอุลตร้าแมน นี่เห็นไหม ฮะหมดหรือยัง ของเล่นหมดหรือยัง เนี่ย ลุงชัยเอานี่เข้าไป ไปยืนตรงนี้
ทำไมกวาดกระเด็นแล้ว
เอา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 ให้มายืนตรงนี้
หนังออกแล้ว
ได้หลายตัว มันยืนไม่ได้นี่ไง เหรอ โทรโทรเรียกเจ้าของเข้ามามาเอาก่อนเร็วโทรเรียกเจ้าของเข้ามาเอาหมาก่อนเออบอกเข้ามาเอาหมาไป แน่นก่อน เออบอกให้เอามาเอาหมาเข้าบ้านว่างั้น อืมเขายัง อืมเอาเข้าเลยโอ้โหยัดมางั้นเลย อืม
มีทุกอย่าง
เหรอ ฮะ เปิดประตูด้วยนะคะ เหรอ เข้าไปอยู่ข้างใน อืม มีพิซซ่าด้วยเอาพิซซ่ามาไว้ด้วยเอาพิซซ่ามาไว้ พิซซ่าไว้หมาหมามันจะกินไหมเนี่ย เอาไปใส่สระใส่หมดเลยเหรอสี่ตัวเลยเหรอ
ใช่ค่ะ โอ๊ยโอ๊ย
อ้าวมันก็ทับกันตายสิ
โอ๊ยมันครับไปเล่นไม่ได้ไม่ได้
เออ มันก็ทับกันเดี๋ยวมันก็ มันก็กัดกันมันมันใส่หลายตัวไม่ได้ใส่ได้แค่ตัวเดียวใช่ไหม อืมเสร็จแล้วก็เอาไม้เขาวิ่งเล่นก่อนให้เขาวิ่งเล่นอย่างนี้ อันนี้อันนี้ก็จะกินพิซซ่า ทำไมเขากินพิซซ่านี่เห็นไหมคนนี้ก็กินอาหารตรงนี้นี่คนนี้ก็นั่งเล่นคนนี้ก็กินกระป๋องยานี่พอดีเลยเห็นไหมนี่กินพิซซ่าอันนี้กินอาหารนี่ก็กินอาหาร
เอาบ้าอ่า
เอออีกตัวหนึ่งไปไหนอ่ะแล้วให้ทำอะไรตัวหนึ่งเอาอะไร เดี๋ยวลุงชัยหาพิซซ่าให้เขาก่อน นี่ไงพิซซ่าคนนี้เอาพิซซ่าเขากินนี่ เอาพิซซ่าให้กินอุ๊ยโคมไฟตก พิซซ่าเรามันมาขโมยพิซซ่าเราซะแล้วนี่ แล้วก็คนนี้ก็ตั้งโคมไฟไว้ในสวนหย่อม เห็นไหมหมดหรือยัง
ยัง
เหลืออะไรอีก
จะมีเจไก่ จะมีเจของเล่น
ของเล่นอันนี้ช้างเหรอก็ให้เข้าอยู่ในในนี้ นี่ หมดหรือยังให้ดูก่อน
เอ้ยเอ้ยมันไม่ใช่
หมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่นะคะ
นะ ก็มันตั้งยากอ่ะมันล้มอ่ะ
ต้องทำแบบนี้ต้อง
เออถ้าอยู่งี้ไม่ไม่ล้มเห็นไหม
ไม่ใช่นะ
ฮะ
ไม่ต้องเอาไว้ตรงนี้
มันจะตั้งได้เหรอ เอานี้มาตั้งไว้เงี้ย เนี่ยนะมันตั้งเนี่ยมันตั้งไม่ได้
ไม่ได้เป็นนกพี
อ๋อเป็นนกหวีด อ๋อเป็นนกหวีด โอ้ตายลุงชัยเกิดไม่ทันลูก
ไม่ได้
เหรอ
ไม่ได้
อ๋อเป็นนกหวีดตายตาย
โอ๊ยอันนี้
มันกินมันกินพิซซ่าเราหมดแล้วมั้งเนี่ย หมดยังดูสิ โอ้ยังกินอยู่เลยนี่ก็ยังกินอยู่อันนี้ยังแกะกระป๋องอยู่เลยแกะไม่ได้อันนี้ยังแกะกระป๋องอยู่ เห็นไหม
อันนี้เกะผมอันนี้เกะผมไม่ได้เลย
เออมันเปิดไม่ได้มันแกะไม่ได้เนาะ แกะไม่ได้มันก็เลยกินไม่ได้ใช่ไหม
อันนี้อันนี้แกะได้อยู่
อ๋อนี่แกะได้กินแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อใช่ค่ะและและและพิซซ่าเนี่ยเขากินอ่ะไอ้เขากินให้เขากินให้หมดเลยเนาะ เขากินอยู่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกินอยู่ใช่ไหม
ขอบคุณหมดแล้วค่ะ
เอากินหมดแล้วเหรอแล้วทำไมยังเป็นชิ้นอยู่เลยเนี่ย
กินจานจาน
เหรอ
กินชิ้นตัวนี้ด้วยก็มีกุ้งด้วย ก็มีเป็ดด้วยด้วยมีกุ้งด้วยนะ
อืม
ก็ก็ก็ป้อนเป็ดแล้ว
เอาอย่างนี้สิ บอกบอกแม่เปรี้ยวไปซื้อพิซซ่ามากินดูเลยจะรู้ว่าอร่อยไม่อร่อยมีกุ้งไหมด้วยไง โอเค
โอเค
นี่เอาน้ำให้หมากินนะ
กินน้ำเหรอ
หมาอยากกินน้ำหมาชอบกินน้ำหมา
ใครกิน ให้ใคร ฮะ
หมา
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่
อันนี้น้ำจริงนะ
มาชอบกินน้ำ
มันเปียกนะ เออไม่ได้คือหมาเขายังกินอาหารอยู่ในอาหารมันมีน้ำอยู่แล้วโอเคเติมน้ำก่อนเติมน้ำเติมน้ำเติมน้ำให้ก่อน เห็นไหม นี่อ่ะเขาก็จะกินอ่ะนี่ที่เอาไว้ใส่ไก่ไง ใช่ไหมเราก็เอาไก่มาวางไว้ตรงนี้เอาไก่มาล่อ เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหมาเขาจะไปกินพิกาจูจะไปกินพิกาจูมันจะไปกินไก่ไง โอ้ นี่สโลว์ โอ้ปลาอะไรนั่นน่ะ สโลว์ เป็นรูปแบบ ฮะ ใช่ หมดหรือยัง ไหน ต้องมีช้อนมีมีมีชามให้เขาด้วยไงอันนี้ที่ใส่น้ำเนี่ยที่ใส่น้ำให้เขา เราก็ต้องเทน้ำใส่ อืม เสร็จแล้วเขามากินพอกินอะไรเขาจะมากินน้ำเขาเนี่ย อุ้ยมันสูงมันต้องเอาออกก่อนมันต้องเอาทำอย่างนี้ต้องเอาต่ำๆต้องเอาแจกันมาไว้ตรงนี้ เออ เทน้ำก่อนเสร็จแล้วเออเสร็จแล้วเสร็จแล้วอ่ะอันพิกาจูมากินน้ำ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
มากินนำ
สวัส้ดีค่ะ
นี่ก็กินพิซซ่าอิ่มแล้วก็มากินน้ำ อันนี้ต้องมีตัดต้องน้อยอุ้ย
โอ้โห น้องตองจับปลาได้
ปลาตัวเล็กค่ะ
เออ ไปหาปลาลูก มีทั้งกุ้ง มีทั้งปลา
ตอนแรกหนูเห็นปลาตัวใหญ่
นั่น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 
ตอนแรกหนูเห็นปลาตัวใหญ่นะแต่ว่าหนูจับไม่ทันอ่ะ
เอาข้างบนหนูเอาข้างบนนู่นนู่นนู่นปลาตัวใหญ่น่ะ ข้างล่างมันน้ำลึก นี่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 น้องตอง ทางนี้ ทางนั้นมันน้ำลึก โอ้โห โอ้นี่นี่นี่ตองตอง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่มาก นั่นไงนั่นไงลอยอยู่ ตัวใหญ่แท้
ไม่เห็นเลย
ปลาตะเพียนตัวใหญ่มากเลย
เห็นแต่ปลาตัวน้อยๆไปทางไหนนะคะป้าดา
โอ้โหเมื่อกี้เห็นปลาตะเพียนตัวใหญ่มาก น้องตองซ่อนแล้วตอนนี้ ซ่อนข้างบนนี่น้องตอง ทางนี้ลูกนี่
ทางไหนล่ะ
นี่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 
หืม
ทางนี้ทางนี้
อ๋อ มันซ่อนได้หนูก็จะซ่อนอยู่
เออซ่อนได้ ไม่ทันปลา
อ้าหนูได้ลูกออกใช่ไหมอ่ะ
อ๋อปลาลูกปลาลูกเอาปล่อยมันลงไป ลูกปลาช่อน
อืม
ปลาลูกคอก นู่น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 มันไปนู่นแล้วปลาลูกคอกนะ
เหรอ
เห็นไหม มันไปเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะ
อืมค่ะนั่นใช่ไหมคะ
อืม
อืม
นั่นแหละมันไปเป็นกลุ่มกลุ่มอยู่ ซ่อนเลยนั่นแหละนั่นแหละเอาถูไปเลยถูเดินถูไปดีถูไปถูไป ได้ไหม
ได้แต่กุ้งค่ะ
เออกุ้งก็เยอะปลาก็เยอะ
กุ้งจะปล่อยมัน เพราะตอนนั้นหนูเอากุ้งได้เยอะแล้ว
ปลาก็หลายด้วยนี่ ปลาตะเพียนก็ยังเหลืออีกเยอะ